รีวิวหนังสือบทเรียนคุณค่า ความสุข และการลงทุน ของ วี ไอ หมายเลขหนึ่ง ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร บทที่สี่นะคะ ก็จะเป็นบทเกี่ยวกับประวัติของดอกเตอร์เองนะคะ ดอกเตอร์กว่าจะมีวันนี้ได้ผมผ่านอะไรมาบ้าง ดอกเตอร์ก็ได้เล่าประวัติว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยมาก่อน มีพอร์ตเป็นพันล้าน แต่ไม่ได้เริ่มต้นจากคนที่มีฐานะหรือเป็นเศรษฐีเลยค่ะ เขาเป็นลูกกรรมกรยากจน เขาก็ได้สู้ชีวิตมากๆนะคะ เริ่มต้นจากการที่หาเงินตั้งแต่เด็ก ตอนแปดขวบก็เริ่มขายของค่ะ ไปซื้อฝักหมากฝรั่งมาขายเพื่อน ก็ได้จับสิ่งที่เรียกว่ากำไรมาตั้งแต่เด็ก หลังจากนั้นก็ได้สู้ชีวิตมาตลอดค่ะ แล้วก็มีปัญหาถาโถมเข้ามา ตกงานตอนอายุ สี่สิบสอง มีลูกเล็กมีภาระ แต่ก็ไม่ท้อ นำเงินก้อนสุดท้ายไปลงทุน ภายในระยะเวลา สิบ ปี พอร์ตของดอกเตอร์เองก็โตเป็นพันล้าน กว่าจะเดินมาวันนี้ได้ผ่านอะไรมาบ้าง ชีวิตของดอกเตอร์เองก็ up level มาเรื่อยๆค่ะ เป็นคนยากจนเกิดจากพ่อแม่ที่มาจากเมืองจีน เขามาเมืองไทยตั้งแต่ก่อนจีนเป็นคอมมิวนิสต์นะคะ ลำบากมาก ก็ต้องนอนหลังคามุงจาก แล้วก็ up level มาเรื่อยๆค่ะ จากหลังคามุงจากเป็นหลังคาสังกะสี แล้วก็เป็นห้องแถว ครอบครัวก็มีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ดอกเตอร์เองได้เรียนหนังสือ เป็นคนเดียวของที่บ้านที่ได้เรียน ชีวิตก็อัปเกรดออกมาเรื่อยๆ จากเรียนประถมที่วัดดอน เรียนมัธยมที่วัดสุทธิวราราม มัธยมปลายก็สอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แล้วก็เลือกปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ คติประจำใจของดอกเตอร์ก็คือ ถ้าอยากได้ดีต้องสู้ ดอกเตอร์บอกว่า ดอกเตอร์มีหัวการค้าตั้งแต่เด็ก ก็คือขายของตั้งแต่เด็ก ซื้อขนมแล้วก็ไปขายเพื่อนแถวบ้าน แผงหนึ่งได้กำไร สองบาทห้าสิบ ตอนนั้นก็มานั่งนึกว่าสิ่งที่ได้มากกว่าเงินก็คือประสบการณ์ที่รวมเข้ากับสัญชาตญาณนั่นเองค่ะ ก็คือมีนิสัยรักการขายตั้งแต่เด็กๆ เอเองก็เป็นแบบนี้นะคะ ตั้งแต่เด็กก็คือชอบในเรื่องของการขาย เลือกเรียนในสิ่งที่เป็นใบเบิกทางชีวิตค่ะ ตอนที่จบมหก คณะที่ทำเงินได้สมัยก่อนก็จะมีหมอวิศวกรสถาปนิกพยาบาลครู ถ้าเรียนหมอก็ต้องหกปี ไม่ตอบโจทย์ ก็เลยเลือกวิศวะค่ะ สี่ปีจบมีเงินเดือนมีแนวโน้มว่าได้เงินเยอะ พอจบนะคะ ถึงเวลา up level ดร.ก็ up level จากเรียนปริญญาตรีจบแล้วก็ไปทำงานที่โรงงานน้ำตาล หลังจากนั้นก็ up level ตัวเอง โดยการที่ไปสมัครเรียนปริญญาโท เอ็ม บี เอ นิด้า แล้วก็ได้อัพตำแหน่งด้วย ตอนนั้นชีวิตของดร.เองก็ ก็เหนื่อยนิดนึงนะคะ ก็ต้องเรียนด้วย เสาร์อาทิตย์มาเรียน วันอาทิตย์ก็ต้องตีกลับมาที่โรงงานที่กาญจนบุรี หลังจากนั้นนะคะ ไปทางที่ที่สุดในชีวิตของดร.บอกว่าไม่ใช่สิ่งที่ทำอยู่ ก็คิดว่าการที่ได้เป็นหัวหน้าวิศวกรเนี่ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่แนวทางของดร.เอง ก็เลยได้ไปสอบ หลังจากเรียนปริญญาโทเสร็จ ก็ยังทำงานที่เดิมอยู่สองปี หลังจากนั้นก็คิดว่ามันไม่ใช่ทางเดินของฉันละ ก็ได้ไปต่อปริญญาเอก สอบชิงทุนไปต่อปริญญาเอก จบปริญญาเอกด้านการเงินการลงทุน กลับมาก็ยังไม่ได้ลงทุนเอง เพราะว่าตอนนั้นก็คือไปเรียนด้านทฤษฎีก็ยังไม่กล้าลงทุน หลังจากนั้นก็ได้ประสบกับคำว่าตกงาน และหุ้นคือทางออกค่ะ ก็คือหลังจากตกงานก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ก็ได้เอามาลงทุนค่ะ ก็เลยเป็นทางออก ณ ตอนนั้นเองเนี่ย ก็เลือกว่าจะทำอะไร ถ้าไปทำอสังหาก็จะต้องลงทุน ไปทำกิจการ ก็จะต้องลงทุน ก็จะต้องเอาเงินเนี่ยไปลงทุน แล้วก็ยังไม่แน่ใจ แล้วดร.เองก็เรียนมาทางสายเรื่องของการเงินการลงทุน ก็เลยเลือกหุ้นค่ะ เลือก เลือกซื้อหุ้น ซื้อหุ้นตอนนั้นเท่ากับซื้อธุรกิจตอนนั้นเลย ธุรกิจตกใช่ไหมคะ ตอนยุคที่ดร.ตกงาน ก็เศรษฐกิจตก หุ้นก็ตกด้วย ราคาหุ้นก็ต่ำลง ในวิกฤตมีโอกาสค่ะ แล้วก็เลือกหุ้นเป็นทางออกที่ดีที่สุด ไม่ได้ซื้อตัวเดียวนะคะ ก็กระจายความเสี่ยงออกไปของดร.เอง แล้วก็คิดไว้แล้วว่าต้องตอนนั้นกำไรเยอะมากในเรื่องของหุ้น ก็คือหุ้นอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไป สิบ ล้าน ก็ได้กำไรปีละล้าน ซึ่งเยอะมากๆ ก็ทำให้ดร.ได้เงินปันผล แล้วก็ดร.ได้ ได้ไม่ได้เอามาใช้เลยค่ะนะเงินก้อนนั้น ก็สะสมไปเรื่อยๆ สมมุติว่าได้ สิบ ล้าน แล้วก็ได้มา หนึ่ง ล้าน ก็ลงไปอีก สิบ สิบเอ็ด ล้าน แล้วก็ปันผลมาเรื่อยๆค่ะ ทบต้นไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นพันล้าน หุ้นก็พลิกชีวิตของดร.เองนะคะ จากเงินก้อนสุดท้ายทำให้ดร.รวยขึ้นมาได้ จาก สิบ ล้านกลายเป็นพันล้านได้ ตอนที่ตัดสินใจเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก เพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องเลือก แล้วก็ไม่อยากกลับไปจุดเดิม ดังนั้นก็จะต้องเลือกหุ้นที่กิจการดีจริง ดร.บอกว่าไม่ได้ซื้อหุ้นดี แต่สิ่งที่พูดเสมอก็คือซื้อหุ้นที่กิจการดีค่ะ ดร.บอกว่า ดร.เป็นนักลงทุน เรียกตัวเองว่านักลงทุนสาย วี ไอ แล้วก็เป็นคนที่ริเริ่มคอนเซปต์คำว่า วี ไอ เป็นคำที่คิดขึ้นมาเป็นนักลงทุนสายเน้นคุณค่าจาก Value Investor ค่ะ สายเดียวกับของ Warren Buffett อะนะคะ ที่เป็นสาย วี ไอ ค่ะ แล้วก็ดร.บอกว่าการลงทุนในหุ้นก็คือการลงทุนแบบกิจการค่ะ คีย์เวิร์ดก็คือถ้าเราจะต้องทำกิจการใหม่ๆ ภาพแรกในหัวจะเป็นข้อใด A หาทำเลดีๆ แล้วตั้งร้าน B ซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าคุณไม่รู้จักหุ้นคุณจะตอบ A แต่ถ้าใครที่รู้จักหุ้นจะตอบ B ค่ะ ซื้อหุ้นเท่ากับซื้อกิจการนั่นเอง เป้าหมายของนักลงทุนสาย วี ไอ ก็คือพอร์ตของเขาจะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ โตขึ้นทุกปีแล้วเราก็จะต้องดูพอร์ตที่อยู่กับเราไปยาวๆ ไม่ ไม่หวือหวา อาจจะต้องอยู่ถึงประมาณสัก สักสิบปีอะนะคะ ชีวิตหลังจากการลงทุนแล้วไปต่ออย่างไร หลังจากเศรษฐกิจดีขึ้นก็กลับไปทำงานประจำนะคะ จนอายุ ห้าสิบสอง การเดินทางไปหาอิสรภาพต้องไม่ขรุขระค่ะ นี่คือสิ่งที่ดร.พูดหมายถึงว่าเรื่องของการลงทุนนะนะคะ เราก็ต้องดูหุ้นตัวดีๆ เพื่อที่เราจะได้ดูเรื่องของ เราจะได้มีอิสรภาพในเรื่องของการเงินเร็วมากขึ้นค่ะ ดร.บอกว่าแล้วดร.ก็ไม่ได้ชนะทุกปี มันก็จะมีขึ้นมีลงอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ชนะ ก็จะต้องดูเรื่องของผลประกอบการดี บวกปันผลดี กำไรมหาศาล นักลงทุนที่คิดมาดีแล้ว เลือกได้ดีก็ชนะ ก็จะชนะตลาดค่ะ นักลงทุนสาย วี ไอ ในประเทศไทยยังไปต่อได้ไหม ดร.บอกว่าก็ยังไปต่อได้ค่ะ แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอย่างของดร.เองอะ แปด ปี แต่ณปัจจุบันนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง อาจจะเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีเลย เพราะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นก็ไม่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถ้าไปในที่ที่เศรษฐกิจจะโตได้ได้ดีได้เร็วกว่านี้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตลาดหุ้นไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้ตลาดหุ้นต่างประเทศก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ดร.บอกว่าดวงคือส่วนหนึ่งของการลงทุนค่ะ จังหวะของการลงทุน คุณก็ต้องอาจจะต้องมีดวงด้วยนะคะ ดวงในเรื่องของการลงทุนด้วย ดร.บอกว่าคุณเชื่อผมได้ แต่ต้องเลือกเชื่อให้ถูกจังหวะด้วย บางคนบอกว่าเลือกในสิ่งที่ดร.เลือก ซึ่งจริงๆแล้วค่ะ เราก็จะต้องดูของเราเองด้วยนะคะ บางทีบางครั้ง ดร.อาจจะซื้อมาแล้วมันโอเค แต่เราซื้ออาจจะไม่โอเคก็ได้ จุดแข็งที่ทำให้ดร.มีวันนี้ได้ก็คือค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ช้าแต่ไปได้ค่ะ ไปได้เรื่อยๆค่ะ ไม่หันหลังกลับค่ะ ไม่ถอยหลัง ทุกทางที่เลือกผ่านวิเคราะห์มาดีแล้ว จะช้าจะเร็วขอให้ไปเรื่อยๆค่ะ และนี่คือจุดแข็งของดร.เองนะคะ นักสู้หรือนักเลือก ในชีวิตของคนเรามีสองทางเลือกค่ะ เป็นนักสู้หรือเป็นนักเลือก สำหรับการลงทุนสาย วี ไอ นักเลือกเท่านั้นนะคะ ถึงจะอยู่รอดได้ เพราะว่าการที่เราเป็นสาย วี ไอ อ่ะ คือเราจะต้องเลือกก่อน เลือกหุ้นในแต่ละตัว ว่าแต่ละตัวนั้นน่ะ กิจการจะไปได้ไหม เพราะว่าแต่ละตัวที่เราถือคือเป็นหุ้นระยะยาว เราก็ต้อง ต้องดูในเรื่องของเงินปันผลด้วย เรื่องของกิจการด้วย หลายๆอย่างนะคะ จากเด็กชายนิเวศมาถึงดร.นิเวศ ดร.นิเวศก็บอกว่า ถ้าย้อนกลับไปจะบอกเด็กชายนิเวศว่านายเก่งมากสู้ต่อไป ก็คือดร.สู้ชีวิต ก็คือดร.อยากจะบอกเด็กชายนิเวศว่าสู้ชีวิตนั่นเองนะคะ สู้ต่อไป ดร.บอกว่าสำหรับผมเงินเท่ากับอะไร เงินที่เพิ่มขึ้นมาสร้างความสบายใจให้คุณ สร้างความสุขให้คุณได้ นี่แหละอิสรภาพที่เงินมอบให้ค่ะ อิสรภาพทางการเงินนะคะ จริงๆอ่ะเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่เงินทำให้คนที่เรารักมีความสุขได้ ใช้จ่ายสะดวกสบายได้ แฮปปี้ได้ การลงทุนในตัวเองสำคัญที่สุดของคนอยากรวยค่ะ การลงทุนกับตัวเองเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดนะคะ ยิ่งเราลงทุนมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้เงินมากขึ้นเท่านั้นค่ะ การศึกษาคือการลงทุนที่สำคัญที่สุด เห็นด็อกเตอร์ไหมคะ จากที่จบปริญญาตรีก็ up level ตัวเอง ต่อปริญญาโท หลังจากจบปริญญาโทก็ต่อด็อกเตอร์ ยิ่งเรียนมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้น เราก็จะมีเงินมากขึ้นค่ะ ความรู้ทำให้คุณเป็นคนที่สมบูรณ์ได้ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ ได้กล่าวว่า The best investment you can make is an investment in yourself. The more you learn, the more you earn. แปลก็คือ การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนกับตัวเอง ยิ่งเราเรียนมาก เราก็จะยิ่งได้เงินมากขึ้นนั่นเองค่ะ สุขภาพคือการลงทุนที่คนมักมองข้ามค่ะ นอกจากการเรียนรู้แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องลงทุนกับตัวเองก็คือเรื่องของสุขภาพ ลงทุนเวลาในเรื่องของการออกกำลังกาย ลงทุนในเรื่องของการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ เพื่อที่ทำให้เราแข็งแรง ถึงเราจะมีเงินมาก แต่ถ้าเราสุขภาพแย่ เราก็จะมั่งคั่งไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่าเราก็ต้องเอาเงินไปรักษาตัวเอง เราก็จะไม่มีความสุข เราก็จะเป็นทุกข์ ดังนั้นนะคะ เราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ดอกเตอร์บอกว่าชีวิตไม่วางแผนก่อนแก่ ยิ่งแก่ก็ยิ่งจ่ายมากค่ะ ว่าดังนั้นเราจะต้องวางแผนเกษียณได้แล้วนะคะ สำหรับการวางแผนเกษียณนะคะ ไม่ต้องวางแผนใกล้ๆนะคะ ยิ่งวางแผนเร็วยิ่งดีค่ะ คุณจะใช้เงินน้อยมาก และนี่คือบทที่สี่ค่ะ มารู้จักประวัติของดร.นิเวศจากบทที่สี่นะคะ ก็คือเรื่องของกว่าจะมีวันนี้ได้ ผมผ่านอะไรมาบ้าง นั่นเองในบทที่สี่ค่ะ การลงทุนกับตัวเองที่ดีที่สุดอย่างที่ดร.บอกนะคะ คือการอ่านอ่านหนังสือ คือการลงทุนการเรียนรู้ up level ตัวเอง อย่างเอเองก็ยังไม่ยังไม่เคยหยุดการเรียนรู้นะคะ ดูมหาเศรษฐีหลายท่านนะคะ ก็ยังไม่หยุดการเรียนรู้ เอเพิ่งไปสัมมนามานะคะ Fit Mindset นะคะ เจอด็อกเตอร์นะคะ เป็นนักธุรกิจพันล้านนะคะ เป็น เป็นนักธุรกิจพันล้านก็ยังมาเรียนคอร์สเดียวกับเอเลยนะคะ เห็นไหมคะ การเรียนไม่มีวันที่สิ้นสุด การลงทุนกับตัวเองที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้ และการเรียนรู้ที่จ่ายน้อยที่สุดคือการอ่านหนังสือค่ะ ใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ อยากอ่านเอง การอ่านเองอาจจะได้ไอเดียมากกว่าฟังเอนะคะ ฟังเอรีวิวก็ได้นะคะ หรือหนังสืออื่นๆที่คุณอยากพัฒนาตัวเอง เอก็มีหลายเล่มนะคะ ที่รีวิวให้แล้ว แล้วก็ใครที่อยากอ่านหนังสือไม่มีเวลาซื้อสั่งซื้อหนังสือออนไลน์ได้นะคะ การอ่านหนังสือออนไลน์ สั่งหนังสือออนไลน์ มีส่วนลดด้วยนะคะ ฝากไว้นะคะ สำหรับช่องของ เอ เองนะคะ ก็จะมีรีวิวหนังสือดีๆ ข้อคิดดีๆ จากคนที่ประสบความสำเร็จ จากคนที่มั่งคั่งและร่ำรวย อัปเดตในเรื่องของการเงิน ฝากไว้นะคะ สำหรับช่องของ Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money